สวัสดีครับคุณผู้ชม ในคลิปนี้ทางช่องของเราก็จะพาคุณผู้ชม มาดูความสำเร็จของน้องกีต้าร์กว่าจะเดินทางมาประสบความสำเร็จบนเวทีดวลเพลงชิงทุน น้องกีต้าร์ต้องผ่านอะไรมาบ้าง ไปดูกันเลยนะครับ เริ่มจากน้องกีต้าร์มีพื้นฐานที่มีน้ำเสียงที่ดีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะครับเพราะน้องกีต้าร์รับจ้างร้องเพลงมาตั้งแต่เรียนมหาลัย
หัวใจ ติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆ ใส่เสื้อตัวร้อยเก้าเก้ากอดกระเป๋าใบเดียว
เสียงสุดยอดเลย
สามารถส่งตัวเองเรียนจนจบนะครับ เห็นน้องกีต้าร์ไปประกวดร้องเพลง แข่งขันในรายการลูกทุ่งสิบทิศ และน้องกีต้าร์ได้ประสบความสำเร็จในรายการเพียงหกสมัย ก่อนที่จะพ่ายให้กับน้องขวัญผู้ท้าชิงในรายการนะครับ พอหลังจากนั้นน้องกีต้าร์ได้มาแข่งขันในรายการดวลเพลงชิงทุนในเทปแรกของน้องกีต้าร์ในวันที่ สามสิบ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใน อี พี ที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม จะเป็นวันที่คุณผู้ชมได้รู้จักกับน้องกีต้าร์เป็นแชมป์ในสมัยที่หนึ่งที่สามารถล้มแชมป์เก่าอย่างน้องปลายมาได้นะครับ และเพลงที่น้องกีต้าร์ใช้ล้มแชมป์ก็คือเพลงนิรันดร
คงสิเป็นแสนล้านนาที คง
และเพลงนี้ใช้ในเทปพิเศษที่น้องกีต้าร์ร้องเพลงคู่กับเจ้าของเพลงอย่างคุณต่ายอรทัยใน อี พี ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่ นะครับ และจะมียอดวิวมากถึง หนึ่งล้านวิวเลยทีเดียวนะครับ ในตอนนี้ จากนั้นน้องกีต้าร์ก็ได้ครองแชมป์มาเรื่อยๆ และได้ฉายาว่าต่ายสอง เพราะมีน้ำเสียงคล้ายกับคุณต่ายอรทัยมากเลยนะครับ น้องกีต้าร์เป็นคนแรกที่สามารถครองแชมป์ได้มากที่สุดในรายการ และสามารถสะสมเงินรางวัลมากที่สุดเป็นคนแรกอีกด้วยนะครับ และล่าสุดเป็นการครองแชมป์สู่สมัยที่ แปดสิบหก ของรายการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม หาคนที่จะมาโค่นแชมป์อย่างน้องกีต้าร์ได้ยากมากนะครับ ถ้าไม่มีน้ำเสียงที่ดีจริง ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับน้องกีต้าร์ได้ครองแชมป์หลายๆสมัย และทำตามความฝันของตัวเองจนประสบความสำเร็จ ความฝันที่อยากจะเป็นศิลปิน และมาดูกันต่อว่าน้องกีต้าร์จะครองแชมป์ไปถึงกี่สมัยนะครับ ในรายการดวลเพลงชิงทุน สวัสดีครับ